ศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษาเพื่อประชาชน ศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษา เพื่อประชาชน เป็นแหล่งเรียนรู้ทุกทิศทั่วไทย ให้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ พัฒนา คุณภาพ ให้บริการอย่างดี
สวัสดีค่ะนักศึกษายินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นตอนที่ 2 เรื่องโครงงานวิทยาศาสตร์กับครูปัทมาวตีหรือครูมานะคะ ในตอนที่ 2 นี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่อง 3 เรื่องด้วยกันค่ะคือ 1. ประเภทของโครงงานวิทยาศาสตร์ 2. ขั้นตอนการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ 3. การนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ นักศึกษาเคยสงสัยไหมคะว่า มีปัญหาอะไรที่เราอยากจะหาคำตอบไหม แล้วนักศึกษามีวิธีการหาคำตอบเหล่านี้ได้อย่างไร จะดีไหมคะ ถ้ามีกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถทำให้เราได้หาคำตอบ สิ่งที่ครูกำลังพูดอยู่นี้คือการทำโครงงานวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ เราไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มทำกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ครูคิดว่านักศึกษาน่าจะทำได้นะคะ แต่ถ้าทำได้ทำไม่ได้อย่างไร งั้นเรามาเรียนรู้การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ไปพร้อมๆกันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักความหมายของโครงงานวิทยาศาสตร์กันก่อนนะคะว่าโครงงานวิทยาศาสตร์มีความหมายว่าอย่างไร โครงงานวิทยาศาสตร์คือการศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ด้วยตนเอง โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการศึกษาค้นคว้านะคะ โดยที่นักศึกษาจะเป็นผู้ดำเนินงานด้วยตนเอง ตั้งแต่เริ่มวางแผนในการศึกษาค้นคว้า การเก็บรวบรวมข้อมูล การแปลข้อมูล สรุปผล และการนำเสนอผลการศึกษานะคะ ภายใต้คำแนะนำให้คำปรึกษาและการดูแลของครู อาจารย์ หรือผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ นักศึกษาสามารถทำโครงงานวิทยาศาสตร์ เป็นรายบุคคล หรือเป็นกลุ่มก็ได้ ขึ้นอยู่กับลักษณะของโครงงานที่นักศึกษาทำนะคะ แต่มีใครรู้บ้างไหมคะว่าโครงงานวิทยาศาสตร์สามารถแบ่งออกเป็นกี่ประเภท ถ้าเราแบ่งโครงงานวิทยาศาสตร์ตามลักษณะการจัดกิจกรรม เราก็สามารถแบ่งออกได้เป็น 4 ประเภทด้วยกันนะคะ เรามาดูโครงงานที่ 1 กันค่ะ โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทแรกก็คือจะเป็นโครงงานประเภทสำรวจ 2. จะเป็นโครงงานประเภททดลอง 3. โครงงานประเภทการพัฒนาหรือประดิษฐ์ และ 4. โครงงานประเภทการสร้างทฤษฎีหรืออธิบายค่ะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับโครงงานแต่ละประเภทกันนะคะ เริ่มจากประเภทแรกคือโครงงานประเภทสำรวจ โครงงานประเภทสำรวจเป็นโครงงานที่มีลักษณะมีการศึกษาสำรวจ รวบรวมข้อมูลนำข้อมูลเหล่านั้นมาจัดกระทำและนำเสนอในรูปแบบต่างๆ เช่นคำอธิบาย ตาราง กราฟ แผนภูมิ ดังนั้นลักษณะสำคัญของโครงงานแบบสำรวจ คือไม่มีการวิเคราะห์หรือกำหนดตัวแปรอิสระที่ต้องการศึกษานะคะ การสำรวจอาจจะเลือกจากเอกสารอ้างอิง แบบทดสอบ แบบสัมภาษณ์ หรือเป็นวิธีการที่เราวางแผนดำเนินการไว้ ซึ่งสิ่งที่เราสำรวจอาจจะเป็นสิ่งที่เคยทำมาก่อนก็ได้ แต่ว่าพอหลังๆก็คือมันจะมีความเปลี่ยนแปลงในแต่ละยุคสมัยมันก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราจะต้องมีการสำรวจข้อมูลของเราให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลานะคะ ยกตัวอย่างเช่น โครงงานประเภทสำรวจ โครงงานสำรวจพันไม้ในศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาปัตตานีค่ะ โครงงานต่อไปคือโครงงานประเภททดลอง เป็นโครงงานที่เป็นการศึกษาหาคำตอบของปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง ด้วยวิธีการทดลอง และสาระสำคัญของโครงงานนี้ก็คือ ต้องมีการออกแบบการทดลอง การดำเนินการทดลอง เพื่อหาคำตอบของปัญหาที่ต้องการทราบนะคะ หรือเพื่อตรวจสอบสมมติฐานที่ตั้งไว้ โดยมีการจัดกระทำกับตัวแปรต้น หรือตัวแปรอิสระ เพื่อดูผลที่เกิดขึ้นกับตัวแปรตาม และมีตัวแปรควบคุมอื่น ๆ หรือไม่ที่เราต้องการศึกษา ซึ่งในการทำโครงงานประเภทนี้จะมีตัวแปรมาเกี่ยวข้องนะคะ สิ่งใดที่ส่งผลหรือมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลง เราเรียกตัวแปรนะคะ ตัวแปรในการทดลองจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวแปรด้วยกันนะคะ คือตัวแปรแรกคือตัวแปรต้น หรือตัวแปรอิสระนั่นเอง ตัวแปรประเภทนี้เป็นตัวแปรที่เรากำหนดขึ้นที่คาดว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ตัวแปรที่ 2 ก็คือตัวแปรตาม เป็นตัวแปรที่เกิดขึ้นเนื่องจากตัวแปรต้น และตัวแปรที่ 3 ก็คือตัวแปรควบคุม เป็นตัวแปรที่เราจะต้องควบคุมไม่ให้มีผลกระทบต่อการทดลองของเรานั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างของโครงงานประเภททดลองกันค่ะ ถ้านักศึกษาสงสัยว่าดินต่างชนิดกัน มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชหรือไม่อย่างไร เราก็มาทำการทดลองโดยการนำต้นมะนาวมาปลูกในกระถางที่มีลักษณะที่มีขนาดเท่าๆกันนะคะ โดยกระถางแต่ละใบเราจะใส่ดินต่างชนิดกัน กระถางแรกก็คือเราจะใส่ดินร่วน กระถางที่2เราใส่ดินทราย และกระถางที่3เราจะใส่ดินเหนียวนะคะ และแต่ละกระถางต้องควบคุมการรดน้ำให้เป็นปกติ ตั้งในที่ที่มีแสงสว่างเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นเราก็ศึกษาผลที่เกิดขึ้น การทำการทดลองของเราจะทำเป็นเวลา 3 อาทิตย์ด้วยกันนะคะ ทีนี้เราจะได้เห็นว่าสิ่งที่เป็นตัวแปรต่างๆ มีอะไรบ้าง เรามาดูตัวแปรต้นกันก่อนค่ะ ตัวแปรต้นก็คือ อะไรคะ นักศึกษารู้ไหมคะ ตัวแปรต้นก็คือชนิดของดินที่เราใช้ปลูกต้นมะนาวนั่นเองค่ะ ตัวแปรตามคือความสูงของต้นมะนาว ตัวแปรที่ควบคุมในที่นี้ก็คือพันธุ์ของต้นมะนาวที่เราจะปลูก ปริมาณน้ำที่รด ปริมาณแสง แล้วก็ขนาดกระถางนั่นเองค่ะ การทำโครงงานประเภททดลองไม่ได้ทำยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ เราสามารถนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้ด้วยค่ะ เรามาดูโครงงานประเภทที่ 3 กันค่ะ โครงงานประเภทที่ 3 เป็นโครงงานประเภทการพัฒนาหรือประดิษฐ์ เป็นโครงงานที่มีลักษณะที่เป็นการศึกษาเกี่ยวกับการประยุกต์ ทฤษฎี หรือหลักการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้ หรืออุปกรณ์เพื่อใช้สอยต่างๆ ซึ่งเป็นการประดิษฐ์ ของใหม่ๆ หรือปรับปรุงของเดิมที่มีอยู่ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ซึ่งรวมไปถึงการสร้างแบบจำลองเพื่ออธิบายแนวทางนะคะ ตัวอย่างนักศึกษากลุ่มหนึ่ง เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายเป็นมากๆค่ะ ในแต่ละวันเขาก็จะออกกำลังกายเป็นชีวิตประจำวันของเขาอยู่แล้ว ทีนี้เขาก็คิดว่าในการออกกำลังกายของเขาจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมบ้างค่ะ เขาก็เลยคิดที่จะประดิษฐ์จักรยานไฟฟ้าด้วยการปั่น เพราะว่าการปั่นจะทำให้เกิดการออกกำลังกายใช่ไหมคะ ปั่นแล้วทำให้เกิดพลังงาน และไปสะสมในแบตเตอรี่ทำให้เกิดเป็นจักรยานไฟฟ้าที่ใช้พลังงานด้วยการปั่นเท้านั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าการทำโครงงานประเภทพัฒนาหรือประดิษฐ์ ต่อมาเรามาดูโครงงานประเภทที่ 4 โครงงานการสร้างทฤษฎีหรืออธิบายกันค่ะ โครงงานการสร้างทฤษฎีหรืออธิบายมีลักษณะกิจกรรมที่ผู้ทำจะต้องเสนอแนวคิดหลักการทฤษฎีใหม่ๆ อย่างมีหลักการทางวิทยาศาสตร์ในรูปแบบของสูตร สมการหรือคำอธิบาย อาจจะเป็นแนวคิดใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยมีคนทำมาก่อน หรืออาจจะเป็นการอธิบายปรากฏการณ์แนวใหม่ก็ได้นะคะ ลักษณะสำคัญของโครงงานประเภทนี้คือผู้ทำจะต้องมีพื้นฐานความรู้วิทยาศาสตร์เป็นอย่างดี ต้องศึกษาค้นคว้าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องที่เราต้องการศึกษาอย่างลึกซึ้ง จึงจะสามารถอธิบายทฤษฎีนั้นได้ค่ะ เราได้เรียนรู้ความหมาย ความสำคัญ ประเภทของโครงงานวิทยาศาสตร์กันไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการทำโครงงานวิทยาศาสตร์กันนะคะ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง การทำกิจกรรมโครงงาน เป็นการทำกิจกรรมที่เกิดจากการตั้งคำถาม หรือความอยากรู้อยากเห็นที่เกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ดังนั้นการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ จึงมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. ขั้นสำรวจหรือตัดสินใจเลือกเรื่องที่จะทำ การตัดสินใจเลือกเรื่องที่จะทำโครงงาน เราควรพิจารณาถึงความพร้อมในด้านต่างๆ อย่างเช่น แหล่งความรู้ที่เพียงพอที่จะทำให้เราศึกษาหรือขอคำปรึกษา มีความรู้และทักษะในการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการศึกษา มีผู้ทรงคุณวุฒิที่รับเป็นที่ปรึกษาไหม มีเวลาหรืองบประมาณเพียงพอต่อการทำโครงงานไหมคะ ขั้นที่ 2 ก็คือการศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ตัดสินใจทำจะช่วยให้นักศึกษาได้แนวคิดที่กำหนดขอบข่ายเรื่องที่จะศึกษาค้นคว้า ให้เฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นค่ะ และยังได้ความรู้เรื่องที่จะศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม จนสามารถออกแบบการศึกษาการทดลอง และวางแผนการดำเนินการทำโครงงานวิทยาศาสตร์อย่างเหมาะสมค่ะ ขั้นที่ 3 ก็คือขั้นวางแผนและการทำโครงงาน การวางแผนและการทำโครงงาน การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ต้องมีการวางแผนใช่ไหมคะ และเราก็ต้องวางแผนอย่างละเอียดรอบคอบ และมีขั้นตอนในการดำเนินงานอย่างรัดกุม เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุจุดมุ่งหมายหรือเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้นะคะ ประเด็นที่ใช้ร่วมกันในการคิดวางแผนในการทำโครงงานก็จะมี คืออันดับแรกก็คือสาเหตุของปัญหา 2. แนวทางและวิธีการแก้ปัญหาที่สามารถปฏิบัติได้ การออกแบบการศึกษาทดลอง โดยกำหนดและควบคุมตัวแปร วัสดุและสารเคมี เวลาและสถานที่จะปฏิบัติงานนะคะ ต่อไปก็คือ 4. การเขียนเค้าโครงของโครงงานวิทยาศาสตร์ มีลักษณะดังนี้ 1. จะต้องมีชื่อของโครงงาน ชื่อของโครงงานวิทยาศาสตร์จะเป็นข้อความสั้นๆ กระทัดรัด สื่อความหมายตรง และมีความเฉพาะเจาะจงว่าเราต้องการจะศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ 2. ก็คือผู้ทำโครงงานวิทยาศาสตร์ เป็นผู้ที่รับผิดชอบ โครงงานซึ่งจะเป็นรายบุคคลหรืออาจจะเป็นกลุ่มก็ได้นะคะ ต่อไปชื่อที่ปรึกษาโครงงานวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะเป็นอาจารย์หรือผู้ทรงคุณวุฒิก็ได้นะคะ 4. ที่มาและความสำคัญของโครงงานวิทยาศาสตร์ เป็นการอธิบายเหตุผลที่เราเลือกทำโครงงานนี้ ความสำคัญของโครงงาน แนวคิดหลักการ หรือทฤษฎีที่เกี่ยวกับโครงงานนะคะ ต่อไป 5 คือวัตถุประสงค์ของโครงงานวิทยาศาสตร์ ก็เพื่อบอกการงาน 5 คือวัตถุประสงค์โครงงาน เป็นการบอกจุดหมายของงานที่เราจะทำซึ่งจะมีความเฉพาะเจาะจง และเป็นสิ่งที่สามารถวัดและประเมินผลได้ค่ะ ต่อไปก็คือสมมติฐานของโครงงานอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราทำโครงงานประเภทไหน สมมติฐานเป็นคำอธิบายที่คาดไว้ล่วงหน้า ซึ่งอาจจะผิดหรือถูกก็ได้นะคะ สมมติฐานที่ดีควรจะมีเหตุผลรับรองและสามารถทดสอบได้นะคะ 7. วัสดุอุปกรณ์และสิ่งที่ต้องใช้ เป็นการระบุวัสดุที่เราจำเป็นต้องใช้ในการดำเนินงานว่ามีอะไรบ้างและได้มาจากไหนค่ะ 8. วิธีการดำเนินการ เป็นขั้นตอนการดำเนินงานอย่างละเอียดทุกขั้นตอนในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ 9. แผนปฏิบัติการ เป็นการกำหนดเวลาตั้งแต่เราเริ่มต้นและเวลาเสร็จงานในแต่ละขั้นตอนนะคะ 10. ผลที่คาดว่าจะได้รับเป็นคาดการณ์ผลที่ได้รับจากการดำเนินงานไว้ล่วงหน้า ซึ่งอาจจะได้ผลตามที่เราคาดหรือไม่ได้ก็ได้ค่ะ สุดท้าย 10 ก็คือเอกสารอ้างอิง เอกสารอ้างอิงเป็นการบอกแหล่งข้อมูลหรือเอกสารที่เราใช้ในการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลนั่นเองค่ะ 5. ขั้นลงมือปฏิบัติ ขั้นลงมือปฏิบัติเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ค่ะ เนื่องจากเป็นการลงมือปฏิบัติจริง ตามแผนที่กำหนดไว้ในเค้าโครงของโครงงานวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามการทำโครงงานวิทยาศาสตร์จะสำเร็จได้ด้วยดี ผู้เรียนจะต้องคำนึงถึงความพร้อมของวัสดุและสิ่งอื่นๆ อย่างเช่น สมุดบันทึกกิจกรรมประจำวัน รายละเอียดรอบคอบ และความเป็นระเบียบในการปฏิบัติงาน ความประหยัดและความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน ความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่ได้จากการปฏิบัติงาน การเรียงลำดับก่อนหลังของงาน ส่วนย่อยๆ ซึ่งต้องทำแต่ละส่วนให้เสร็จก่อนทำส่วนอื่น ขั้นลงมือปฏิบัติจะต้องมีการบันทึกผลประเมินผลการวิเคราะห์ และสรุปผลการปฏิบัตินะคะ ต่อไปก็คือขั้นเขียนรายงานโครงงานวิทยาศาสตร์ นักศึกษาต้องเขียนรายงานการดำเนินงานของโครงงานวิทยาศาสตร์ จะต้องเรียง รายงานให้ชัดเจนถูกต้อง ใช้ภาษาที่กระทัดรัดเข้าใจง่าย และต้องควบคุมประเด็นสำคัญทั้งหมดในโครงงาน ได้แก่ ไม่ว่าจะเป็นชื่อโครงงาน ชื่อผู้ทำโครงงาน ชื่อครูที่ปรึกษา บทคัดย่อ ที่มาและความสำคัญของโครงงาน จุดหมาย สมมติฐาน วิธีการดำเนินงาน ผลการศึกษาค้นคว้า สรุปผลการทำโครงงานค่ะ ข้อเสนอแนะคำกล่าวขอบคุณบุคลากรหรือหน่วยงานที่เรา นำเอกสารของเขามาอ้างอิงนะคะ เราผ่านกันมาแล้ว 6 ขั้นตอนนะคะ เรามาดูขั้นตอนสุดท้ายกันนะคะ ขั้นตอนที่ 7 คือขั้นเสนอผลงานและจัดแสดงผลงานโครงงานวิทยาศาสตร์ หลังจากทำโครงงานวิทยาศาสตร์เสร็จแล้ว เราจะต้องนำผลงานที่ได้มาเสนอและจัดแสดง ซึ่งอาจจะทำได้หลายรูปแบบก็อย่างเช่นจัดนิทรรศการ ประชุมทางวิชาการเป็นต้นนะคะ ในการแสดงผลงาน การจัดแสดงผลงาน โครงงานวิทยาศาสตร์ เราควรนำไปครอบคลุมประเด็นสำคัญ ทั้งหมดของโครงงานและครบวงจรนะคะ ต่อไปเราไปดูกันค่ะว่าการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์มีอะไรบ้าง องค์ประกอบของการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ ประกอบด้วย 1. รูปเล่มของรายงาน โครงงานวิทยาศาสตร์ 2. ชิ้นงาน ผลงาน โครงงานวิทยาศาสตร์ 3. กระดานหรือบอร์ดนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ค่ะ รูปเล่มของการเขียนรายงาน โครงงานวิทยาศาสตร์จะมีหลักฐานสำคัญของนักศึกษาที่แสดงถึงการวางแผน การสืบค้นข้อมูล การดำเนินงาน การแก้ไขปัญหา และการสรุปผล นั่นเป็นเอกสารสำคัญนะคะ ที่นักศึกษาสามารถนำไปเผยแพร่ และเปลี่ยนเรียนรู้ที่ให้กับผู้ที่สนใจในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ค่ะ ต่อไปก็คือชิ้นงานผลงาน โครงงานวิทยาศาสตร์ เป็นผลงานที่เป็นรูปธรรม การดำเนินงานตามขั้นตอนที่ตั้งไว้นะคะ โดยผ่านกระบวนการสืบค้นข้อมูล การทดลอง การแก้ปัญหา การรวบรวมข้อมูล เพื่อผลิตเป็นผลงานชิ้นงานตามวัตถุประสงค์ของโครงงานที่ได้กำหนดไว้ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็คือกระดานหรือบอร์ดนำเสนอโครงงาน เป็นพื้นที่แสดงผลงานที่นักศึกษาได้โชว์ผลงานการทำโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งกระดานหรือบอร์ดนำเสนอโครงงานจะประกอบด้วยข้อมูลต่างๆ เริ่มตั้งแต่เราทำโครงงานวิทยาศาสตร์ จนกระทั่งสิ้นสุดการทำโครงงานวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ กระดานหรือบอร์ดนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ มีหลายขนาดนะคะ ตัวอย่างที่ปรากฏนี้จะมีขนาด 60 เซนติเมตรคูณ 240 เซนติเมตร ขนาดของกระดานหรือบอร์ดนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของเนื้อหาของโครงงานวิทยาศาสตร์นั้นๆ และการจัดทำกระดานหรือบอร์ดนำเสนอโครงงาน จะประกอบไปด้วยเนื้อหาต่างๆ เช่น โครงงาน ชื่อผู้ทำโครงงาน ชื่อครูที่ปรึกษา ความสำคัญของโครงงาน ประโยชน์ของโครงงาน ผลที่ได้ สรุปโครงงาน เอกสารอ้างอิง สิ่งที่สำคัญที่นักศึกษาต้องคำนึงถึงในการจัดทำกระดาน หรือบอร์ดนำเสนอโครงงานนะคะ ก็คือเนื้อหาที่ปรากฏจะไม่มากไม่น้อยเกินไป เนื้อหาที่ใช้ควรมีความกระทัดรัด ชัดเจน เข้าใจง่าย เน้นจุดเด่น ดึงดูดความสนใจของผู้ชมนะคะ นักศึกษาทราบแล้วว่าองค์ประกอบการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือนักศึกษาจะต้องเตรียมตัวเตรียมความพร้อมอย่างดี โดยการทำความเข้าใจกับเนื้อหาและขั้นตอนในการดำเนินงาน ส่วนการเตรียมตัวที่ดีนั้น นักศึกษาจะต้องปฏิบัติอย่างไร เราไปดูกันค่ะ การเตรียมตัวนำเสนอโครงงานอันดับแรกที่เราต้องทำความเข้าใจสิ่งที่จะอธิบายให้เป็นอย่างดีก่อนนะคะ 2. เราก็ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมของภาษาที่ใช้กับระดับผู้ฟังควรให้ชัดเจนและเข้าใจง่ายขึ้นค่ะ 3. ควรรายงานอย่างตรงไปตรงมา ไม่พูดอ้อมค้อม 4. พยายามหลีกเลี่ยงการอ่านรายงาน หรืออาจจดหัวข้อสำคัญสำคัญ เพื่อช่วยในการรายงานเป็นไปตามขั้นตอน 5. อย่าท่องจำรายงาน เพราะจะทำให้ดูไม่เป็นธรรมชาติ 6. ขณะที่รายงานควรมองตรงไปยังผู้ฟัง 7. เตรียมตัวตอบคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ 8. ตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมา ไม่จำเป็นต้องกล่าวสิ่งที่ไม่ได้ถาม 9. หากติดขัดในเรื่องอธิบาย ควรยอมรับโดยดี อย่ากลบเกลื่อน หรือหาทางหลีกเลี่ยงเป็นอย่างอื่น 10. ควรรายงานให้เสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ ในเนื้อหาการเตรียมตัวนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ ทั้งหมดนี้ล้วนมีความสำคัญในการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ ซึ่งนักศึกษาจะต้องเตรียมตัวเตรียมความพร้อมให้ดี วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ กับการเรียนโครงงานวิทยาศาสตร์ ครูหวังว่านักศึกษาจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ และจัดเตรียมกระดานหรือบอร์ดนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ได้เป็นอย่างดี ในช่วงท้ายนี้ครูมีแบบทดสอบให้นักศึกษา เพื่อให้นักศึกษามีความเข้าใจในบทเรียนวิทยาศาสตร์ ในเรื่องโครงงานวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้น เป็นยังไงกันบ้างคะนักศึกษาสำหรับแบบทดสอบที่ครูเตรียมมาไว้ ครูคิดว่านักศึกษาน่าจะตอบคำถามได้ถูกกันทุกข้อนะคะ เมื่อนักศึกษาทำแบบทดสอบหลังเรียนเสร็จแล้ว อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหากันนะคะ ครูหวังว่านักศึกษาจะได้รับความรู้ในวันนี้ ไปทำโครงงานวิทยาศาสตร์ได้อย่างมีความสุขนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ตอนที่ 3 สิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม เรื่องเซลล์สำหรับคลิปนี้ก็ขอลานักศึกษาไปก่อน สวัสดีค่ะ